ขยะ สิ่งเหลือใช้ที่ใครๆต่างมองว่าไร้ค่า ไร้ประโยชน์ หากไม่ได้รับการจัดการอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ มีการคาดการณ์ว่าในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าโลกของเราจะมีปริมาณขยะสะสม อยู่ในสิ่งแวดล้อมมากกว่า เจ็ดร้อย ล้านตัน หากพวกเราทุกคนช่วยกันจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ ตั้งแต่ต้นทางอย่างถูกวิธี ขยะเหล่านี้ก็จะกลายมาเป็นต้นทุนในอนาคต เพื่อการสร้างประโยชน์ในด้านต่างๆต่อไป ตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนหรือ Circular Economy
พวกเราทุกคนต้องช่วยกันคัดแยกขยะ
องค์การบริหารส่วนตำบลแม่น้ำคู ร่วมกับ บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน มุ่งส่งเสริมและสนับสนุนชุมชน และโรงเรียนที่มีการจัดการขยะมูลฝอยในพื้นที่ตำบลแม่น้ำคู ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบที่ดำเนินการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทาง โดยเริ่มต้นจากการฝึกอบรมให้ความรู้การจัดการขยะที่เป็นระบบและครบวงจร โดยใช้แนวคิดลดขยะให้เป็นศูนย์หรือ Zero Waste ในโรงเรียนต่างๆของตำบลแม่น้ำคู จำนวนทั้งสิ้น ห้า โรงเรียน ประกอบด้วยโรงเรียนอนุบาลบ้านแม่น้ำคู โรงเรียนบ้านแม่น้ำคูเก่า โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง แปด โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง สิบ และโรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง สิบสาม องค์การบริหารส่วนตำบลแม่น้ำคูได้เล็งเห็นและตระหนักถึงการสร้างจิตสำนึกและการมีส่วนร่วมในการจัดการขยะ โรงเรียนนับว่าเป็นองค์กรที่สำคัญอย่างยิ่งที่จะบ่มเพาะและปลูกฝังจิตสำนึกของเยาวชน ให้ใส่ใจเรื่องขยะและสิ่งแวดล้อม ในปัจจุบันโรงเรียนต่างๆในพื้นที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมธนาคารขยะหมู่บ้านที่จัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลแม่น้ำคูเป็นประจำทุกเดือน ซึ่งการจัดตั้งธนาคารขยะรีไซเคิลในโรงเรียนทั้งห้าแห่งนั้น สามารถตอบโจทย์การพัฒนาด้านการบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมของโรงเรียน รวมถึงปลูกฝังระเบียบวินัยในเชิงบวก และสร้างเป้าหมายในการคัดแยกขยะให้ถูกต้อง เพื่อสร้างมูลค่าขยะรีไซเคิล และสามารถสร้างงานสร้างอาชีพให้นักเรียน ผ่านวิธีคิดในการบริหารจัดการธนาคารขยะด้วย องค์การบริหารส่วนตำบลแม่น้ำคู ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมธนาคารขยะมาแล้วทั้งสิ้น เก้าสิบ ครั้ง สามารถรวบรวมขยะเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลได้ ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ กิโลกรัม สร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ สองแสนเก้าหมื่นส สามพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาท และสามารถนำมาคำนวณการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ หนึ่งร้อยสิบสามจุดแปด ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า มุ่งสู่การเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นแบบที่ดำเนินการส่งเสริมการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนต่อไป